สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตครับผมการสร้างนะครับ PowerPoint Slide นะครับ โดยให้ ChatGPT ช่วยร่างนะครับเพิ่มขึ้นมา เราแค่เขียน prompt นะฮะบอกว่าให้คำเขียน slide topic นะครับกับ Key Message ให้ผมหน่อยพร้อมกับรายละเอียดนะครับ แล้วก็บอกหัวข้อไปครับว่าจะเป็นหัวข้ออะไรอันนี้ก็เลือกหัวข้อเป็นห้องสมุดดิจิตอลที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้อย่างยั่งยืนให้เขาไปนะครับ แล้วก็บอกว่ากลุ่มผู้ฟังเป็นใครนะฮะ เป็นบรรณารักษ์นะครับ เป็นนักวิชาการ เป็นนักศึกษาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ใช้โทนแบบไหนนะครับ เป็นโทนที่เป็นทางการน่าเชื่อถือนะครับ ผมก็ส่งเข้าไปนะครับ ChatGPT ก็จะสร้างนะครับ topic ให้เรานะครับ มี Key Message ด้วยนะครับผม มี detail ให้ด้วยนะครับ ในหัวข้อนั้นนะครับ นี่ครับ เขาก็จะร่างให้เราพร้อมหัวข้อต่างๆ จนถึงการสรุปจบนะครับ ทีนี้นะครับผมจะลองเอา detail เนี้ยไปสร้างเป็นสไลด์นะครับ ตรงนี้มีหัวข้อแล้วนะครับขึ้นมา เราก็ แค่ตรงถึงตรงนี้นะฮะสไลด์ detail เนี่ยครับข้อ 1 ถึงข้อ 7 นะครับ ผม Copy ไปนะครับ ไปที่ Word Online นะฮะแล้วเราก็ วางนะครับผมลงไปนะครับ ในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ นี่ฮะ วางมาแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องบอกเขาว่าในส่วนไหนบ้างที่จะเป็นหัวข้อใหญ่นะครับ เพื่อให้ ตัว Word ตอนที่เราเอาไปใช้งานเนี่ยครับ ได้รู้ว่าตรงนี้เป็นอะไรนะครับ สมมติตรงหัวข้อใหญ่นี้นะครับผมเราก็สั่งให้ครับเป็น topic นะครับเป็น topic ที่เราต้องการนะครับ ที่ผมขอย่อหน้าเข้าไปนะครับปึ๊บเห็นไหมฮะได้หมดละ1ถึง7นะครับ7ย่อหน้านะฮะ นี้ลองเคาะแต่ละ ข้อให้ขึ้นบรรทัดใหม่ให้มันแยกจากกันนะครับ ปึ๊บ อันสุดท้ายแล้วครับปึ๊บปึ๊บโทษนะ ผิด โอเคนี่ฮะ7อันนะครับ แล้วเราก็ไปที่นี่ครับตรง Word นะฮะไฟล์นะครับผม จะมี Export นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ แปลงเป็นเว็บหรือว่าจะแปลงเป็น PowerPoint นะฮะเราเลือกแปลงเป็น PowerPoint ครับ เสร็จนั้นนะฮะเขาก็จะมีการแนะนำนะฮะตัว นี่ครับตัวอย่างนะฮะของตัวสไลด์ขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะคลิกเลือกนะครับผมตัวอย่างนะฮะหรือต้องการธีมที่มากกว่านี้นี่นะครับเขาก็จะ สร้างธีมขึ้นมาให้นะครับ ต้องการโทนแบบไหนนะฮะ ก็อันนี้เลื่อนไปทางขวานะครับ เราก็จะเลือกธีมที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับเนื้อหา ของเรานะครับ ที่จะใช้ขึ้นมานะฮะ ผมขออนุญาตเลือกเป็นเติมธีมสีเขียวแล้วกันนะครับ แล้วก็กด Export นะครับ สรุปเนื้อหาอยู่นะฮะ Add Design Theme ให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะฮะผมกด Open Presentation เขาก็จะเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ นี่ฮะ ก็จะได้นะครับเนื้อหานะครับที่เขา สรุปมาให้นะครับ ในแต่ละข้อด้วยนะฮะนี่มีเนื้อหาทางขวานี้นะครับ ที่เราก็ใส่ตรงเลือกปกได้นะฮะ เนื้อหาที่ได้มาตรงนี้นะครับ มีรูปภาพแนะนำมาเลยนะฮะรู้ว่าเป็น ตัวหนังสือเนี่ยฮะที่เราใส่มานะครับ ให้เขา ต้องการรูปภาพใหญ่รูปภาพเล็กยังไงเรา เลือกได้หมดเลยนะฮะ ขยับเป็นรูปอยู่ขวาบ้างนี่ครับ ทางซ้ายนี้นะฮะ การรูปภาพแบบไหนนะครับ ขอเป็น รูปแบบรูปเต็มหน้าอย่างนี้แต่ไม่สวยนะฮะเอาแบบนี้กว่า นี่ครับ แล้วก็หน้าสุดท้าย conclusion นะครับ conclusion จะเป็นแบบไหน เราก็ เลือกเป็นแบบนี้แล้วกันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับเนื้อหาที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับกลายไป PowerPoint แล้วฮะแล้วก็สังเกตว่าเขาก็ไปหารูปภาพมาให้ครับรู้ว่าเป็นเรื่องของการใช้ห้องสมุดนะครับก็มีรูปหนังสือสมุดมาให้นะครับ ยังไงก็ลองไปเช็คดูครับจากเนื้อหาตั้งต้นนะครับ ใน ChatGPT ครับเขียนบอกเฉยๆนะฮะเขาสร้างเกิดขึ้นมาให้นะครับแล้วก็เอาไปแปะใน Microsoft Word Online นะครับ Word Online แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับกด Export สร้าง PowerPoint ได้ PowerPoint ขึ้นมาเรียบร้อยครับผม